โปรเจกต์ที่ สี่ ทีม สอง เรื่อง ระบบบัญชี วิธีการเบิกจ่ายงบประมาณ การเก็บรักษา การจัดซื้อจัดจ้าง การติดตามและตรวจสอบการใช้งบประมาณ ระบบบัญชี Account System หมายถึงระบบการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลทางการเงิน เพื่อนำข้อมูลมาบันทึก จัดทำตามมาตรฐานของระบบบัญชี และรวบรวมข้อมูลทางบัญชี เพื่อสรุปผลออกเป็นรายการนำเสนอผู้บริหาร และส่งให้ผู้ตรวจสอบเพื่อตรวจสอบ อังคณานิวาสบุตร ได้ให้ความหมายของระบบบัญชีไว้ว่า เป็นแบบแผนของการปฏิบัติงานทางการบัญชี การจัดเก็บข้อมูลทางการเงิน จำแนกประเภทบัญชี การบันทึกบัญชี การกำหนดแบบพิมพ์เอกสาร และสมุดบัญชี การจัดทำรายการ และการใช้และรักษาเอกสารและสมุดบัญชี วิไล วีระปรียา และจงจิตหลีกภัยได้ให้ความหมายของระบบบัญชีไว้ว่า เป็นระเบียบแบบแผนการปฏิบัติงานทางการบัญชี รวมถึงวิธีการทำบัญชี การทำงบเงิน เอกสาร และสมุดบัญชีต่างๆ อันเป็นสื่อแห่งการทำบัญชีและรายงานตลอดจนการใช้และเก็บรักษา โดยความหมายของระบบบัญชีภาครัฐ หมายถึงระบบการจัดเก็บและรวบรวมข้อมูลทางการเงินที่เกิดจากการรับและจ่ายเงินของภาครัฐในการดำเนินงาน หรือดำเนินกิจกรรมของส่วนราชการโดยนำข้อมูลทางการเงินตามประเภทของเงิน เช่น เงินงบประมาณ เงินนอกงบประมาณ และเงินรายได้แผ่นดินมาวิเคราะห์รายการทางบัญชี เพื่อนำเอาข้อมูลทางการเงินดังกล่าวที่เกิดขึ้นมาบันทึกรายการบัญชี โดยจัดการขึ้นตามมาตรฐานและนโยบายของบัญชีภาครัฐ เพื่อนำเสนอรายงานทางการเงิน ให้หัวหน้าส่วนราชการ และส่งให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินตรวจสอบ วิธีการเบิกจ่ายงบประมาณ การขอเบิกเงินทุกกรณีให้ระบุวัตถุประสงค์ที่จะนำเงินนั้นไปจ่าย เงินที่ขอเบิกจ่ายคลังเพื่อการใด ให้นำไปจ่ายได้เฉพาะเรื่องการนั้นเท่านั้น จะนำไปจ่ายเพื่อการอื่นมิได้ การขอเบิกเงินที่ต้องทำตามระเบียบพัสดุ ถ้ามีการทำ พี โอ คือใบสั่งซื้อ สั่งจ้าง และมีวงเงินตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไป หรือทำตามที่กระทรวงการคลังกำหนดให้ส่วนราชการจัดทำหรือลง พี โอ เพื่อทำการจองงบประมาณในระบบ โดยกรมบัญชีกลางจะเป็นผู้จ่ายเงินเข้าบัญชี ไม่มีการทำ พี โอ คือใบสั่งซื้อสั่งจ้าง วงเงินน้อยกว่า ห้าพัน บาท หน่วยงานที่มีสิทธิ์จะจ่ายเงินได้ สอง แบบคือ หนึ่ง จ่ายเงินผ่านบัญชีส่วนกลาง แล้วให้จ่ายเงินให้เจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์รับเงินต่อไป หรือ สอง หากส่วนงานต้องการให้จ่ายเงินเข้าบัญชี ให้กับเจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์รับเงินของส่วนงานโดยตรงก็ได้ การเก็บรักษา ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง หมวดที่ เจ็ด การเก็บรักษาเงินของส่วนราชการ สถานที่เก็บรักษา ให้ส่วนราชการเก็บเงินที่จัดเก็บหรือได้รับเงินสด หรือเช็คเอกสารแทนตัวเงินอื่นไว้ในตู้นิรภัย ซึ่งตั้งอยู่ในที่ปลอดภัยของส่วนราชการ โดยตู้นิรภัยให้มีกุญแจอย่างน้อยสองสำรับ แต่ละสำรับไม่น้อยกว่าสองดอก แต่ไม่เกินสามดอก โดยแต่ละดอกต้องมีลักษณะต่างกัน โดยสำรับหนึ่งมอบให้กรรมการเก็บรักษาเงิน ส่วนสำรับที่เหลือ ให้นำฝากเก็บรักษาไว้ในลักษณะหีบห่อ ณ สถานที่ที่ปลอดภัย การจัดซื้อจัดจ้างนั้นต้องเกิดประโยชน์สูงสุดแก่หน่วยงานของรัฐ และต้องสอดคล้องกับหลักการ คุ้มค่าคือต้องมีคุณภาพและราคาเหมาะสม โปร่งใสคือกระทำอย่างเปิดเผย แข่งขันและเป็นธรรม มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล คือต้องการให้มีการวางแผนจัดซื้อจัดจ้างล่วงหน้าและตรวจสอบได้ วิธีการจัดซื้อจัดจ้างกำหนดให้มี สาม วิธีคือ หนึ่ง วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป เชิญชวนผู้ประกอบการทั่วไป มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขเข้ายื่นข้อเสนอ สอง วิธีคัดเลือก เชิญชวนเฉพาะผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่กำหนด ซึ่งไม่น้อยกว่า สาม ราย ให้เข้ายื่นข้อเสนอ และ สาม วิธีเฉพาะเจาะจง เชิญชวนผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดรายใด ปัจจุบันมีการติดตามผลในระบบงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์ โดยหน่วยงานต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายงบประมาณตามแผนหรือโครงการ การติดตามผลที่นิยมใช้กันคือแบบรายงาน Periodic Performance Report Monitoring เป็นเครื่องมือในการติดตามผลการดำเนินงานและผลการใช้จ่ายงบประมาณตามแบบรายงาน สองงปสามศูนย์หนึ่ง สองงปสามศูนย์สอง ซึ่งส่วนราชการจะต้องรายงานผลให้สำนักงบประมาณทราบเป็นไตรมาสตามแบบที่สำนักงบประมาณกำหนด ธนชัยสันติวงศ์ได้กล่าวถึงคุณลักษณะของการควบคุมและติดตามผลที่ดีไว้ว่า หนึ่ง ต้องประหยัดจะต้องคุ้มค่ากับต้นทุน สอง รายงานผลต้องรวดเร็ว จะต้องสามารถรายงานผลความแตกต่างระหว่างเป้าหมายที่พึงได้รับกับผลงานที่เกิดขึ้นจริงได้อย่างรวดเร็ว เพื่อให้ผู้บริหารสามารถแก้และปรับปรุงข้อผิดพลาด สาม เน้นส่วนสำคัญของผลงาน คือการลดความไม่สำคัญหรือวัตถุประสงค์ รายละเอียดปลีกย่อยที่ไม่มีส่วนสำคัญของงาน สี่ เป็นที่ยอมรับชี้แจงให้ผู้ปฏิบัติเห็นถึงประโยชน์และผลประโยชน์ เพื่อให้ผู้ปฏิบัติเกิดการยอมรับและทุ่มเทในการปฏิบัติหน้าที่ให้บรรลุเป้าหมาย หน่วยงานภาครัฐที่ทำหน้าที่ติดตามและตรวจสอบการใช้งบประมาณ เช่น สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และฝ่ายตรวจสอบภายในของหน่วยงานที่ได้รับงบประมาณ สำนักงบประมาณของรัฐสภา